สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้อีกแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปกินกันเลยเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากินนี่ ทุเรียน ซื้อซื้อมาหนึ่งลูกเนาะ ร้อยยี่สิบนี่แหละ ลูกเล็กๆได้ประมาณเนี้ย เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สาม สามชิ้นเนาะ อืม กินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย แม่ไม่กินทุเรียน เสร็จเลยคนเดียวเลย อร่อยคนเดียว มามา กินไหม กินบ่ มาเลย โอ้ยไม่มีกระไรพอละ อืม อืม ของแสบ ไผ่บ่มักกะซังขาหน่อยมาก อืม ไม่รู้ มาทุเรียน อืม โคตรแสบเลย เขาซื้อนะ ไม่รังทนออกนะ ไม่มีอะไรครับมาหนาวมาเลย อืม ไม่รู้ใครอยาก บอกคอยปวดจะมาจับ <laughs> นี่ นี่ เต็ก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  อืม <coughs> โอ้ย กินผู้เดียวว่ะผู้อื่นผู้ใด เอาควักๆเลย อืม อืม อืมยอด นี่เลยแมงวันเนาะ แมงวันหลายแห่งช่วงนี้นะฝน ฝนแห้ง เป็นนางอยู่ใส่กับมีแต่แมงวันของนางก็เรื่อยๆเรื่อยๆ อืม ยับกล่องยังไงได้บ้างอืม อืม มาสว่างเนี่ย หอย นางโกงโตเกินไป นอนคล้องผล แบบแซ่บ อืมพยักมาทุเรียนอืม กิโลละแปดสิบบาท ไปซื้อหน่อยหนึ่ง โลสี่ขีดร้อยสาม หน่อยหนึ่งก็ได้สอง สองผู้บ่เขาเอิ้น สองผู้ก็อีกผู้น้อยๆ สมใจอยาก บ่ได้จอยหรอกมันเนี่ยบ่ได้จอย จะได้บ่ได้จอยกินกูมือปะเนี่ย อืม อ้วนท้วนสมบูรณ์ ตามเคย อืม ไม่อยากกินผมจะคล้องเนื้อบาน อืม แบบแซ่บ ละมุน ละมุนดินอืม สุดยอด นี่นะ เปลี่ยนแบบ เพื่อความอร่อย ความจริงมันนี้ว่าสิบอ่านแล้วมันนี่มันนี่ <coughs> อยากอยู่เบิดมือเนาะ นี่ภูสุดท้ายแล้วนะ ใครอยากก็มาเด้อ อืม อืม <laughs> กินอ่างคน ให้บอกคนมากินน้ำ อืม ยั่วๆอืมติดหรอที่คอ แซ่บ แซ่บสุดยอดเลย วันนี้ไม่ไหม้เลยไหม ไม่เสียงดีกว่าเก่าหรอก เสียงดังกว่าเก่าไหม เพลงก็บ่ได้เอามาเปิดเลยมั้ย บ่ได้หาบ่ได้เตรียมหยัง คืออยากอัดก็มาอัดซื่อๆเนี่ย เป็นหน่วยมา เตรียมพร้อมอืม <laughs> คุณอยากเมาเลย <laughs> อยากเอาไม่กินเนาะ เออกินบ่กินนี่ล่าไม่ใช่หรอ อืม เอาได้ไปน้อง อืม สับ ได้กินของแสบข้าวเดียวเท่านั้น ข้าวเดียวบ่ต้องเอาเอานะอันสุดท้ายเนี่ยเอานั่นนะ ซ้ำเลยนะเอา อืม แซ่บพอครับ ยายกับหลานไปเล่นกันหยอกกันอยู่ อืม นำ นำมาเลย ไปอยากไปซื้อมานำเลยให้มันแล้วแซ่บ ได้กินแต่ก็มีแห้ง อืม เงินทองสิไปบ่เป็นแล้วเด้อบาท <laughs> อืม
ตอนไทยกินบ่มาแต่ห่าง
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยเบิดแล้ว เบิดแล้วเรียบร้อย อืม คือบ่อยากมาสิ อยู่ตรงนั้นเสียดายมัน เอาให้มันเบิดมันเกลี้ยง มันเห็นเด็ดรอดปลอด อิ่มกับเศร้าวันนี้กินน้ำเนาะวันนี้ โอ้ย ติงบ่ได้เด้อบาดนี้ แน่นท้องแห้งเขากินข้าวแล้วอาหารนี้เนาะ กินข้าวแล้วประมาณสิบนาทีเอาเอาบักทุเรียนมานำอีกเอา บ่อ้วนก็บ่ทนเอา อืมสำหรับมื้อนี้กับเบิดเพียงแค่นี้ค่ะพอกันคลิปหน้าเนาะ ฝากเพื่อนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้แหน่เด้อบ๊ายบายพบกันใหม่มื้ออื่นเฮา